เรามาพูดถึงแนวทางการเปลี่ยนแปลงของชีวิตภายใน3วันข้างหน้า เรามาทำนายกันว่าท่านที่เกิดอยู่ใน7วันนี้จะเป็นอย่างไรกันบ้าง เราจะมาทำนายรวมกัน เพื่อเป็นแนวทางในการใช้ชีวิตต่อไป ครับวันนี้เรามาดูดวงกันว่าภายใน7วันนั้น ดวงของเราจะเป็นอย่างไรกันบ้าง เราจะมาวิเคราะห์เจาะลึกในด้านดวงชะตาราศีและวาสนา กันว่าจะเป็นอย่างไรหรือว่าจะมีอะไรดีๆเข้ามาเปลี่ยนแปลงชีวิตวงจรของแต่ละท่าน ในช่วงนี้ แต่ละคนแต่ละ วันเกิดเรามาดูกันครับเรามาเริ่มต้นกันตั้งแต่วันอาทิตย์ ดวงคนในวันอาทิตย์3วันต่อไปจากนี้ จะเป็นอย่างไรในวันข้างหน้า การงานการเงินแนวทางชีวิตและ ที่สำคัญคือโชคลาภ จะมีโอกาสมากน้อยกันขนาดไหน มาดูกันครับท่านที่เกิดอยู่ในวันอาทิตย์ ภายในช่วง3วันต่อจากนี้ไปจะมีโอกาส ที่จะเปลี่ยนแปลงจากอะไรที่ไม่ดีก็จะเปลี่ยนจากไม่ดีมาเป็นดี จะอยู่ในทิศทางที่ดีแต่ถือว่าอย่างไรก็ดีท่านยัง มีภาระที่จะต้องสะสางกันภายใน ต้นเดือนของเดือนกันยายนนี้ และยังมีเรื่องที่คอยต้องระมัดระวัง ในเรื่องดวงชะตา จะเป็นอย่างไรเรามาดูกันว่าจะเป็นอย่างไร ท่านที่เกิดอยู่ใน วันอาทิตย์ต้องคอยระมัดระวังเรื่องการขัดแย้งหรืออาจจะไม่เข้าใจ อันนี้ต้องคอยระวังเรื่องอารมณ์ ต้องคอยระมัดระวัง ต้องใจเย็นๆไว้ ถ้ามิเช่นนั้นจะทำให้ท่านเดือดร้อนได้ ต่อไปเราจะมาดูดวงท่านที่เกิด อยู่ในวันจันทร์นั้น เรามาดูดวงภายใน3วันนั้นจะเป็นอย่างไรกันบ้าง ในเรื่องการงานการเงินในด้านความรัก จะมีอุปสรรคกันหรือไม่ เรามาดูกันท่านที่เกิดอยู่ในวันจันทร์จะมีความสำเร็จ ชีวิตมีการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีจะมีงานจะมีเงิน มีโชคมีลาภโดยรวมแล้วก็ถือว่า ท่านที่อยู่ในราศีนี้ก็อยู่ในเกณฑ์ที่ดีแล้ว เรามาดูกันว่าท่านเกิดอยู่ในวันอังคารบ้าง ท่านที่เกิดอยู่ในวันอังคารภายใน3 วัน นี้นั้นจะเป็นอย่างไรท่านที่เกิดอยู่ในวันอังคาร จะมีการเปลี่ยนแปลงไปในทางทิศที่ดีจะมีการพบเจอกับพี่ๆน้องๆและจะมีโอกาสได้พูดคุย กันจะมี การรวมกลุ่มกัน จะมีรายได้ที่ดีจะมีรายรับที่สดใส จะมีรายใหม่ๆเข้ามาหาคุณ และก็จะมีคนมาคอยอุดหนุนจุนเจือ ทำให้ครอบครัวของท่าน นั้นมีความสุขยิ่งยิ่งขึ้นไป ท่านที่เกิดอยู่ในวันพุธ ท่านที่เกิดอยู่ในวันพุธภายใน3 วันข้างหน้านี้ จะเป็นอย่างไรเรามาดูกัน ชีวิตที่เคยติดขัด ช่วงนั้นแต่ตอนนี้ จากนี้ไปจะคลี่คลายลงไปบ้าง ที่ไหน ไม่ดีก็จะ คลายออกไป ที่ไหนไม่ดีก็จะค่อยๆหนีจากเราไป ก็จะเริ่มเข้ามารวมถึงการเงินการ งานความรักก็จะดี จะเดินทางไปทางทิศไหนก็จะดีจะมีคนคอยมาแสดงความยินดีกับเราด้วยในช่วงนี้ ต่อมาเราดูดวงในวันพฤหัสกันบ้าง ท่านที่เกิดอยู่ในวันพฤหัสภายในช่วง3 วันข้างหน้านี้ ว่าจะเป็นอย่างไรรวมถึงการเงินการงานหรือโชคลาภ ว่าจะเป็นอย่างไรในช่วงนี้ ท่านที่เกิดอยู่ในวันพฤหัสคุณจะต้องรอคอยอะไรสักอย่างหนึ่ง อย่าง ไม่คาดคิด ในด้านความรัก คุณอาจจะต้องรอคอยคนรักอาจจะอยู่ไกลกันหรืออยู่ต่างจังหวัดหรือว่าอยู่ต่างแดน คุณก็จะต้องรอคอย ในด้านการงานคุณก็อาจจะต้อง รอคอยอีกเช่นเดียวกัน ต่อมาเรามาดู กันว่า ท่านที่เกิดอยู่ในวันศุกร์อีก3 วันข้างหน้าจะเป็นอย่างไร การงานการเงินความรักหรืออุปสรรคในด้านโชคลาภ จะเป็นอย่างไรท่านที่อยู่ใน วันศุกร์ ต่อไปจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรบ้าง ท่านที่อยู่ในวันศุกร์ในช่วงนี้จะมีเงินมีทองหมุนเวียน เข้ามาหาคุณบ่อยครั้ง จะทำให้คุณมีใช้มีสอยอยู่เสมอ สรุปท่านที่เกิดอยู่ในวันศุกร์ ภายใน3 วันต่อจากนี้ไปถือว่าดี การงาน มี โอกาสเด่นมาก จะมีผู้หลักผู้ใหญ่คอยให้ความช่วยเหลือทำให้ชีวิต ดีขึ้นต่อไปในด้านความรัก ก็ยังไม่ลงตัวอาจจะมีการขัดแย้งกันอยู่บ่อยครั้ง แต่ต่อไปก็จะดีเอง ก็ขอให้ ท่านที่อยู่ในราศีหรือว่าท่านที่เกิดอยู่ในวันศุกร์นั้น อดทนต่อไป เรามาดูซิว่าท่านที่เกิดอยู่ในวันเสาร์ต่อจากนี้ไป3 วันจะเป็นอย่างไร เรามาดูกันท่านที่เกิดอยู่ในวันเสาร์ในช่วงนี้ ท่านอาจจะมี อาการเครียด กับเรื่องการงานที่ทำแล้ว ยังไม่ลงตัว ท่านอาจจะ ไปเจอกับปัญหาเดิมๆที่ ทำไปแล้ว ก็ยังไม่ลงตัวอาจจะ ถูกบ้างผิดบ้าง จึงทำให้มีอาการเครียด สรุปท่านที่เกิดอยู่ในวันเสาร์ท่าน จะเจอกับการหงุดหงิด เป็นบางครั้งบางคราว ในด้านการเงินดีการงานดีโชคลาภดี ฟังแล้วอย่าลืมกดติดตามเรา เรามีคลิปอีกจะได้มาลงให้ท่านได้รับฟังกันต่อไป